ก็ชิดขวาเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับ จี โอ นะ จี โอ
สวัสดีครับ จีโอเองนะฮะ
<laughs> วันนี้เปลี่ยนมาเป็น instructor เหรอ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับรถอะไรเนี่ย
ครับ Rolls Royce นะครับ เป็น Ghost นะฮะ
Ghost ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้อยากจะบอกว่าปล่อยไก่มากเลย รถมันสตาร์ทแล้วอะ
เป็นไงพี่ ไม่ไม่รู้สึกใช่ไหม
ไม่รู้สึก ไม่ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงๆแล้วมันต้องมีความรู้สึกแบบ
มันมีเสียงเครื่อง
เออต้องมีเสียง
ไม่มีอะไรเลย นี่ วี สิบสอง ด้วย
วี สิบสอง แต่มันเหมือนไฮบริดอะ
ใช่ครับ
เงียบกริบต้องใช้ว่าเงียบกริบเขาบอกว่า Rolls Royce เนี่ยมันแรง torque เยอะ
แรง ครับ
แล้วก็เรื่องของการจริงๆแล้วเอกลักษณ์เขาคือเรื่องของการนั่งที่แบบนุ่มนวลเลยนะ
นุ่มนวลครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเงียบ
นะข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยจะนั่งความรู้สึก feel เดียวกันนะครับ
อ่ะฮะ ก็เรียกว่าสวยมากเลยเดี๋ยวเบาวิทยุอันไหนเนี่ย
เบาไปที่วันนี้ครับปิดเลยโอเค
อ่าเบาออกปิดเลยอ่าเฮ้ยมันมันโคตรสบายเลยนะ
เนี่ยสบายครับ ผมคนนั่งอาจจะหลับได้ครับระหว่างนี้
จริงวะ
<laughs> จริงครับ
เฮ้ยแต่แต่ฮาเมื่อกี้นะแบบเฮ้ยรถมันใหญ่อะแต่ความรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันมันอธิบายไม่ได้ว่ะมันอธิบายเป็นคำพูดแบบ
ครับ
เข้าใจแล้วว่าทำไม Rolls Royce คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาอยากได้กัน
ใช่
ถูกไหมผมชอบเอ่อหน้าปัดที่มันเป็นชิ่งกับกระจกมากเลย
เขาถึงได้เรียกว่าเป็นเป็นผีพูดผีมาแบบเงียบๆใช่ครับ
อ่าใช่ เงียบๆแต่มาเหมือนแบบพรมพิเศษอะลอยได้เฮ้ยแต่เรานั่งเหมือนเฮ้ยมัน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 นิ่มนะแต่มันไม่ได้คลอนอะนึกออกปะ
ใช่ ครับ ใช่
อารมณ์ของคำว่าคลอนคือแบบ
ครับ
เวียนหัว
ครับ
อันนี้แบบเฮ้ยจริงดิ
เหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ
เออ เรื่องของของของรถเอ่ออยากบอกตรงๆว่าเราจะทดสอบบางอย่างเช่นแบบ torque เนี่ย
ครับ
เนี่ยยังกดแบบ เฮ้ย มันมาแบบนุ่มๆอ่ะ
นุ่มๆแบบไม่รู้สึกอะไร
อ่า
ใช่ฮะ
นี่เราคือทดสอบการขึ้นสะพานลงสะพาน
ครับ
โยนนิดนึง อ๋อ แต่มันก็เหมือนจะมีการเตือนผ่านพวงมาลัยเหมือนกันเนาะ
ครับ
ใช่ไหม โอ้สุดยอดเลย
อืมครับ
แหมต้องเรียกว่า โอ้โห เฮ้ย feeling แบบแม่งใช่เลยอ่ะ มันใช่เลยนะ เอาตรงถ้ามี
ช่วงล่างมันก็ทำงานอยู่ตลอด
ถ้ามีตังค์เนี่ยอยากซื้อเลย
ครับ
อย่างที่บอกว่ารถใหญ่ แต่ทุกคนต้องบอกเอ้ยมันอืดแน่นอน
ไม่อืดนะครับห้าร้อยหกสิบมาคันนี้
แล้ว torque แล้ว
Twin Turbo
torque อะ torque บอกตรงว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับช่วงล่างก็ทำงานได้
เออ
perfect
ต้องเรียกว่าบางคนบอกว่ารถนิ่ม
ครับ
มันจะเข้าเข้าโค้งอะไรไม่ดี
ไม่ดีครับคันนี้ดี
แต่คันนี้ไม่ใช่นะ
ครับไม่ใช่นะฮะ
ปกติเขาบอกว่าบางทีเราต้องการเกาะโค้งก็ต้องแลกกับกับการกระด้าง
ครับ ก็ได้
แต่ไอ้นี่มันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
โอ้
อือฮึ
เฮ้ย สมราคาเลยนะเนี่ย
สมราคาครับ
แหมการขับโรลส์รอยต้องเรียกว่าฮะเท่าไหร่นะ
สามสิบห้า สามสิบสามสิบสี่จุดเก้าครับ
สามสิบสี่จุดเก้า
ครับผม
สามสิบสี่จุดเก้าแค่นั้นนะฮะ <laughs> ไม่แพงนะฮะ
เก้าครับ แค่นั้นเองไม่แพงครับ ไม่แพงครับสำหรับผู้บริหาร
ใช่
ครับผม
เอาจริงๆแล้วสำหรับที่อย่างที่บอกว่าเอาเราทดสอบเพื่ออะไร เราอยากรู้เราอยากอธิบายให้สำหรับคนที่ชอบรถ
ครับ ครับ
แต่บางทีก็ชอบรถแต่ไม่ต้องซื้อก็ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะมาอธิบายว่า feeling ของรถมันเป็นยังไงแค่นั้นเอง
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่อย่าบอกว่าเฮ้ยอันนี้เจ๋งจริงว่ะ สมราคาจริง
สมราคาครับ
มันมันไม่ใช่แบบ เฮ้ย เรานึกถึงรถผู้บริหารที่แบบว่า ต้องไปแบบตุ่นๆน่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แล้วนี่
ไม่ใช่ครับ
อื้อหือคือเรื่องของการเดินคันเร่งมัน smooth มากอะ
นุ่มเบรกก็นุ่ม
ใช่
ครับ
มันมันรู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนหลุมนะ
ครับ
เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ย ชิบหาย มันมันนิ่มไปวะวะ เฮ้ย มันรู้สึกแบบ
ตรงๆครับตรงนี้ครับ
ต่อตรงไปนะ
ครับ
ผ่านแยกขอลองผ่านแยกแบบ
เดี๋ยวข้างหน้าจะมีหลุมเนี่ยหลุมลองลองแบบมันจะเป็นคลื่นนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ
ครับผมลองความรู้สึกของช่วงล่าง
ช่วงล่างมันต้อง
ไฟฟ้า
ต้องเรียกว่าประมวลผลแบบเร็วมากอะ
ใช่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า วินาที
กระพริบตายังไม่ทันเลย
ยังไม่ทันเลยครับ
ก็เหมือนสมัยก่อนที่ฟอร์มูล่าวันเขาจะจะจะมีตัวคำนวณโช้คให้อะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาถอดทิ้งละให้นักแข่งเอง อันนี้เราอยู่
ซ้าย
ซ้ายนี่ใช่ไหม
ครับกระโดดขึ้นขึ้นสะพาน
ขึ้นสะพานเนาะ
เราจะลองแบบว่า high speed นะฮะอัตราเร่งของรถ
จริงๆแล้วอ่ะ บางคนบอกว่าต้องการรถผู้บริหารต้องการ top speed ไหมไม่ต้องการแต่สิ่งหนึ่งที่รถผู้บริหารต้องมีคือการ
ครับไม่ต้องการ
อ่าเขาเรียกว่าแซงเร่งแซงในช่วงวิกฤตได้ถูกไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบ
คือรถคันนี้ถึงแรงม้าจะเยอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเอาไปใช้อยู่ตลอดเวลานะครับครับ
อ่าใช่ เหมือนแบบเฮ้ยเกิดเหตุวิกฤตรถตรงนี้ต้องต้องเร่งหนี
เร่งแซงทันที
อ่า
มีแรงแน่นอนครับครับ
ต้องต้องลองดูอ่าผมอยากลองวิ่งสักแปดสิบ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวขอดูสักแปดสิบนะแล้วว่าเราขึ้นสะพานแล้วเราขึ้นสะพานด้วย
ครับ
อันนี้เราจะขึ้นสะพานนะเราเร่งหนีดู อ่าเดี๋ยวรอนะนะนิดนึง ต้องเรียกว่า เฮ้ยมันมัน แม่เจ้า คนละ feeling ที่เคยรู้สึกในชีวิตเลยอะใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย
ร้อยยี่สิบแล้วนะครับ <laughs> จากแปดสิบร้อยยี่สิบแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวเองอะ
ร้อยสี่
แล้วไม่มีอาการ
<laughs> ไม่
ล่อนให้เห็น
ใช่ครับ
ด้วยน้ำหนักที่มันมันหนักแล้วก็ระบบ
ใช่ครับ
suspension หรือว่าโช้คไฟฟ้ามันช่วยคำนวณให้
ครับ
โอ้ฉลาดมาก สุดยอด เนี่ยขึ้นเนินละขึ้นสะพาน โทษนะฮะ ร้อยห้าสิบแบบอันนี้คือเราเร่งขึ้นสะพานเราต้องการทดสอบตอนขึ้นสะพานด้วยความเร็วที่ว่า อ่ามาแปดสิบแล้วขึ้นขึ้นมาร้อยห้าสิบภายในไม่กี่วิ ต้องเรียกว่าโอ้โหน้ำหนักกับ กับเอ่อแรงม้าแรงบิดไปด้วยกันได้ดีเลยทีเดียว
ใช่
ต้องเรียกว่าโอ้โห ประทับใจนะ
ประทับใจครับ
ต้องเรียกว่าประทับใจเลยทีเดียวแหละ
ลูกค้ามาลองขับ test ได้ทุกคนก็ประทับใจในตัวรถมากครับ
อืม แม่เจ้ามัน มันอธิบายได้เหมือนเรานั่งอยู่แบบ บนเรือแบบที่ไม่ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนคลื่น
ไม่โดนคลื่นอ่ะแล้วไม่ไม่โคลงอ่ะ
ใช่ ครับ
มันนิ่มจนแบบมันไม่ได้โคลงนะ เฮ้ย โหสุดยอดเลยอ่ะ
เงียบไม่มีอะไรเลยแต่นี่เราอยู่บนสะพานอาจจะมีเสียงลมนิดนึง นิดเดียวเลย ใช่ไหมครับได้ยินไหมเสียงลมหรือเปล่าถ้าถือว่าจริงๆก็แทบจะไม่มีเลยดีกว่า
ถ้าถือถ้า ไม่มีดีกว่า
ไม่มีโอ้โห
หรือว่าเราเราเราเทียบในในคลาสที่ตัวใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันคนละคนคนละอารมณ์เลยนะไม่คือตัวตัวพี่เองจะเข้าใจผิดเสมอว่าเฮ้ยรถมันหนักมันมันน่าจะ
ครับ
response ในการตอบสนองในการเร่งช้า
ช้าอืดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่คิดแล้ว
ครับ ไม่ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวลองดูโค้งหน่อย
ครับ
อ่าจริงๆแล้ว limit โค้งมันอยู่ที่หกสิบใช่ไหมแต่ผมตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง
ครับ คืออยู่อันเนี้ยได้ประมาณได้สักร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับพอช่วงที่เราเวลาที่เราเลี้ยวขวาเนี่ยครับโช้คด้านซ้ายเนี่ยเขาจะเริ่มทำยก
อ่ะฮะ
ครับมันจะช่วยยกให้
คือพูดง่ายว่าไม่มีอาการดึงด้านใดด้านหนึ่ง
ใช่ครับ
เหมือนกับมันเอียงช่วย
ใช่ครับ
ปรับปรับระนาบให้
ให้มันใช่ฮะ
แม่เจ้าเก้าสิบ
คือจะไม่จมคือเวลาเลี้ยวแล้วรถจะไม่จมใช่ฮะ
มันไม่จมอ่า คือพูดง่ายว่าจะเวียนหัวน้อย
ครับ
เฮ้ย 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 สนุกเว้ย เฮ้ย คือเอาตรงๆนะ
ครับ
ราคาเนี้ย ถ้ามีตังค์คุ้มชิบหายเลย
คุ้มครับ
ต้องใช้คำว่าชิบหาย ผมอาจจะหยาบนิดนึง แต่เราเรียกว่าคุ้ม
ผม
คุ้มในในระดับที่รู้สึกว่าขับรถหนักๆ แต่ เหมือนไม่มี เหมือนรถไม่หนักเลยอ่ะ
ครับ
เฮ้ย สุดยอดว่ะ แต่ถ้าเป็นผู้บริหารนี่คงแบบชิลอ่ะ
ต้องนั่งข้างหลังครับผู้บริหาร
อ่าอันนี้เรายูเทิร์น
ยูเทิร์นครับ
เฮ้ย มัน มัน feel มันแบบสุดว่ะ คือพยายามจะลองเลี้ยวให้รู้สึกว่ามันมีแรง G มันเหมือนกับมันตัดทอนแรง G ใช่ไหม
ครับ
อันนี้เรา ขึ้นสะพาน
ครับขึ้นสะพานครับ
การเร่งประทับใจมาก คือเราไม่ต้องกดกระแทกแบบ จมอ่ะ เราก็กดไปเรื่อย
อือฮึ
อันนี้
ครับเลี้ยวด้านขวาใช่
อ่า มัน มัน มันเดินไปเรื่อยๆแต่การตอบสนองของ
ครับ
เขาเรียกว่าไม่กระโชกโฮกฮาก
ครับ
โอ้โห เรายิ่งขับแบบผมนะ นิ่งหลับเลยอะ ถ้าจะ full line กันเพื่อความไม่ให้หัวมันเอียง
ครับ
ขึ้นเนินอีกแล้วฮะ ขึ้นสะพานอีกแล้วฮะ เดี๋ยวลองกัน กับเจ้า Rolls Royce คันนี้ โอ้โห ถูกหัวอยากซื้อเลยเนี่ย <laughs> แต่แต่แต่ต้อง
ไม่มีการความไม่มีโครงเลยนะครับ
เออใช่
ครับ
มันไม่รู้สึกแบบย้วยๆอ่ะ
ครับ
เร่งมาเร่งมา อ่ะเดี๋ยวเร่งนะ แปดสิบ อยากลองกระโชกโฮกฮาก
ความเร็วปลายนี่รอบฟาดนะ
เฮ้ย
<laughs> ความเร็วนี่เริ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ร้อยหกแล้ว
แต่คือมันไม่รู้สึกไง
<laughs> ใช่ครับมันไม่รู้สึกเลย
มันไม่ได้น่ากลัวเหมือน
ไม่มีเสียงเครื่องแบบ
อ่า
ที่มันดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับรถต้อง สายอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมทั้งที่มันเป็นรถ
ผมลงพวงมาลัยก็นิ่ง
เออสี่ประตู
ครับ
อาการของรถสี่ประตูคือไม่เห็นไม่มีไม่มีอะไรเสเสนอออกมาเลย
ครับ
คือกลายเป็นนิ่ง คือเร่งตอบสนอง เฮ้ยมีเตือนว่าใกล้คันหน้าไปด้วย แม่ เฟี้ยวมาก ชอบชอบชอบ อยากให้เห็นจังเลย
มี สิบสอง twin turbo ห้าร้อยหกสิบ ครับม้า
เฮ้ย
วี สิบสองนี่ก็น่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ
ไม่อะเอาตรงๆนะ
<laughs>
มันถ้ามันไม่โอเค คุณต้องไปขับซุปเปอร์คาร์แล้วล่ะเอาตรงๆเลย
ขาซุปเปอร์คาร์อาจจะกินกว่านี้
เออไม่ได้หมายถึงเรื่องของน้ำหนักเรื่องของเอ่อการเร่งอัตราเร่ง
<laughs> ครับ ครับ
ถามว่าประทับใจไหมไม่ได้อวยนะ
ครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบในสิ่งเขาเรียกว่าความเร็วบวกกับความนุ่มนวล อ่ะซุปเปอร์คาร์แน่นอนกระแทกปักปูดเลยอย่างเงี้ยโอเค
ครับ
แต่นี่เราแบบเฮ้ย สบายอ่ะแบบ
สบายนิ่ง
ชิล แค่นั้นเอง
ๆเดี๋ยวผมหลับก่อนนะฮะ
เฮ้ยมันนิ่มให้ มันนิ่มมากอ่ะ
<laughs>
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือต่างประเทศเนี่ยเขาจะเลือกใช้ในรถตัว Rolls Royce เอง
ใช่
เพราะเป็นเหตุผลอย่างนี้ครับผมได้ขับแล้วผมรู้สึกว่า
ครับ
แม่เจ้าเราลืมเรื่องของซุปเปอร์คาร์ลืมของเรื่อง รถซิ่งไปเลย
ครับ
feel ที่ว่าเร่งแล้ว มันจะมีอาการ ดึงอันนี้ดึงแต่ดึงในฐานะแบบนุ่มนวลชอบอ่ะ
ครับ
เป็นอะไรที่โดนมาก คือเราขับรถใหญ่เราก็กลัวใช่ไหม
ครับ
ว่ามันจะเอ๊ะโอ้ย อันนี้เรายูเทิร์นมาหรือไม่ต้อง
เบรกเป็นไงครับ
มือเบรกนุ่มนะ
ครับนุ่มไหม
นุ่มนุ่มนุ่มคือคือ คืออันที่เราเบรกมาเนี่ยคือปกติต้องอย่างเงี้ยแต่นี่มันช่วยแบบ smooth
smooth
smooth มาก
โช้คก็ไม่ได้ กดลงไปทันที
แสดงว่าเขานึกถึงผู้บริหารมากกว่า
ครับ
เอาตรงๆนะอันนี้
ใช่ครับมากมากกว่าอยู่แล้วพี่รถรถรถสี่ประตูครับ
เพราะมันเป็นสี่ประตู
ถ้าเป็นตัวสองประตูมันก็สไตล์เดียวกันเหมือนกันครับแต่ว่าแรงม้ามันจะเยอะกว่า
อ่ามันพูดถึงเรื่องของ torque torque ที่แบบหนักหนักหน่วง
ครับ ครับ
เรสใช่ไหมตัวนั้น
อ่ะใช่ครับ Red แล้วก็ตัวนี้เป็น Ghost
อ่า
ครับตัวรองจากอ่า Phantom
อือฮึ
ครับผม
โอ้สุดยอดเลย เก๋มากเก๋จริงๆไม่ธรรมดา ไม้ อื้อหือ ขับเองยังอยากจะหลับเลยอ่ะ
<laughs>
กระจกมนโลฟ
ผมเคยครั้งหนึ่งตอนที่ลูกค้าเขาลอง test drive แล้วว่าเผลอไม่ได้คุยกันประมาณสี่หรือห้านาทีผมเกือบเผลอหลับไปแล้วลูกค้าก็อาจารย์อาจารย์ครูครูครูตื่นครับตื่นอ๋ออ๋อครับครับครับขอขอโทษครับ <laughs> มันเงียบใช่มันนิ่มมากครับมันนิ่มจนแบบไอเราเองก็ยังเคลิ้มกับรถเลยครับ
อ่าฮะ มันมันนิ่มจริง เออฮะ
ครับ
โอ้โห เคิร์มจริงนะไม่ได้โกหก
ครับ
มันมันมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยขับรถอย่างเงี้ยแล้วเข้าพีระ <laughs> มันคงจะเฟี้ยวหน้าดู โอเค มันฉลาดมาก ตอนวิ่งช้าๆพวงมาลัยจะเบาวิว
ครับ
แต่พอเร็วขึ้นน้ำหนัก
แปรผัน
ตัด
ครับ
ช่วยตัดให้ ได้ทดสอบเจ้า Ghost ละเหลืออีกหนึ่งคัน
ครับ
กับเจ้าเรด
เรด เป็นสองประตู
สองประตู
ครับ
วันนี้ประสบการณ์ดีๆหาได้ยากมาก ต้องเรียกว่าขอขอบคุณเลยดีกว่านะ
ครับ
กับทาง
อ่า Expand นะครับบริษัท Expand นะครับครับ
อ่าฮะ
ได้เชิญพี่แมน อยากให้พี่แมนมาทดสอบรถคันนี้
ปกติทดสอบแต่ซุปเปอร์คาร์วันนี้มาทดสอบ luxury เขาเรียกว่าอ่าเป็นเราเรียก luxury หรูๆไม่ได้เราเรียกว่าเป็น platinum car
ครับ
ผมใช้ศัพท์ของผมเองเลยคือ platinum car แบบสุดยอดอะสุดยอดของของคำว่ารถไปแล้วอะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เนี่ย ปกติเราขึ้นสะพานตรงเนี้ยถ้าเราขึ้นประจำเราจะรู้เลยว่า
มันจะโดดงุ้มงุ้ม แต่นี่แบบไม่มีอะไรเลยฮะ
ฮะ เชื่อไหมว่าเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยนะฮะความเร็วหนึ่งร้อยบนสะพาน
ฮะ
เฮ้ยโอ้โห มันช่วยซับคลื่นได้ดีมากเลย แม่เจ้า ไม่ลองแล้วซุปเปอร์คาร์ต่อไปนี้ <laughs> มันรู้สึกสบายแบบ ไม่รู้ไม่มีคำอธิบายที่ว่ามันมันสุดยอดของคำว่าสบายแล้วอ่ะอืม
มันไม่มีที่ติแล้วครับมันไม่มีที่ติแล้ว <laughs> นี่ใช่ขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่งครับ
ขึ้นสะพานอีกรอบใช่ไหม เร่งแซงเร่งแซง โอ้โหเฮ้ยสั่งได้
แป๊บเดียวครับ
สั่งได้ ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความน่ากลัวเลย
ใช่
ในการสั่งสั่ง
ครับ
สั่งให้มันทำงานด้วยความเร็วแบบที่ปกติจนมันไม่ปกติ
ครับ แล้วก็สำหรับผู้ซื้อเนี่ยครับเขาจะส่งคนขับมา train นะครับเพื่อการขับขี่ในการขับขี่อีกทีหนึ่งนะครับครับ
อ่าฮะ อ๋อ ต้องบอกว่าภายในเขาปุ่มเยอะเหมือนกันนะ
ครับผมเยอะครับเราต้อง train ครับ train คนขับครับ
อ่าฮะ
ทั้งท่านั่งการขับ เบรกการกดคันเร่งอะไรเงี้ยครับ คือต้องทำให้แบบผู้บริหารเนี่ย เหมือน ไม่ได้นั่งนั่งเหมือนอยู่อากาศอะใช่ฮะ
อ่า อ๋อ
เราอยู่จากใต้สะพานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือซื้อ
ต้อง
เอ่อต้องส่งคนขับมา
ต้อง ใช่ครับเราเราเราจะเชิญคนขับมาให้มาให้มา train ในการขับขี่อะไรเงี้ยให้ครับ
อ๋ออ๋อนึกว่าซื้อไปแล้วก็เรื่องของคุณไม่ใช่
แล้ว อ๋อไม่ครับเราเราจะเชิญเขาเชิญคนขับมาคนขับรถมาโชเฟอร์มาอะไรเงี้ย
โอ้แจ่มมาก เพราะว่าก็ต้องรู้อีกนะว่า
ใช่ครับ
feeling ของรถควรจะขับยังไงให้ถูกต้อง
ครับครับโดยเฉพาะการจับพวงมาลัยแล้วเบรกกับคันเร่งเนี่ยสำคัญมากครับคือไม่ใช่แบบเหยียบคันเร่งออกไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ก็ไม่ได้นะฮะต้องค่อยๆเหยียบ
อ่าใช่ อืม
ออก ให้มัน smooth
เหมือนกับเหมือนกับการค่อยๆลีน
ใช่ครับแม้กระทั่งเวลาจะเร่งเร่งแซงเงี้ยต้องค่อยๆเลี้ยงรอบ
อ่า อ่าฮะ
ครับ ไม่ใช่ขับกระชากโคกห้าว เวลาแม้กระทั่งระยะเบรกเงี้ยก็ต้องทิ้งระยะเบรกให้ห่างๆเบรกนานๆให้มัน
อ่าฮะ
soft smooth
อ่าใช่
ครับ
อันนี้สำหรับผู้บริหาร
บริหารแม้กระทั่งการเวลาเลี้ยวจะเลี้ยวตรงไหนก็ ค่อยๆฮะ
อ่า
ครับผม
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยแต่นี้เดี๋ยวไปสมัครงานเป็นคนขับรถดีกว่า
<laughs>
มีรถไหม
นี่ครับ โอเค
รถอย่างนี้เห็นแล้วดีอยู่อย่างนะ
ครับ
รถไม่กล้าชน
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่รถมันใหญ่อะ
ครับรถใหญ่
นั่งแล้วรู้สึกอบอุ่น
ครับ
โอ้โห แม่วันนี้ประสบการณ์ในชีวิตได้นั่งได้ขับได้ทดสอบ สุดยอดมากสุดยอดจริงหลุมเนี่ย
ครับ ไม่รู้สึกอะไร
<laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ รู้สึกผิดหวัง <laughs> เพราะว่าเจอเนินเราต้องรู้สึก มันต้องมีในใจวะตึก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 
ไม่มีแน่นอนอันนี้ครับ
ความรู้สึกผิดหวังเลย
ครับ
ว่าเราพยายามจะไปเหยียบเนี่ยเนี่ย
โช้คมันทำเร็วกว่าเรากับพริบตาอีกพี่
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือผมพยายามจะเหยียบไอ้ที่มันเป็นเนินแบบหลุมๆเนี่ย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 
<laughs> เป็นรอยรอยตรงรอยต่อก็ยังไม่รู้สึก
อ่า
ครับ
เนี่ย มันได้แค่เนี้ย
ครับ
มันได้แค่เนี้ย จนรู้สึกว่า <laughs> ผิดหวังไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้รถรู้สึกว่ามันตกหลุมหนักๆโอ้สุดยอดมาก ถึงแล้วโอ้ยังขับสนุกอยู่เลยอะ เออเป็นรถที่ขับสนุกดีเหมือนกันนะ
ครับ
หัวพ้นไหม
หัวหัวพ้นครับ
แล้วเราก็ไปจอดแคบๆเหมือนเดิม
ครับ จอดชิดฝั่งซ้าย โอเคเดินหน้าใหม่ โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูภายในของ interior นี่คือภายในของ interior นะ นี่สวยงามมองไม่เห็นป่ะไม่รู้มองไม่เห็นตัวเลขที่อยู่หน้ากระจก
เห็นไหม Ghost
นี่ครับ Ghost ป่ะเดี๋ยวเราไปลองเรสกัน